สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวอุปกรณ์ของใช้บ้านนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋าจาก Maxpedition Legacy Series นะครับ แล้วก็กระเป๋าชิ้นนี้ใบนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ผมยืมเจ้าของมีดเล่มหนึ่งนะครับมา เขาบอกว่าเป็นกระเป๋าที่น่าจะแถมมากับการซื้อมีดสั่งมีดจากต่างประเทศนะครับ นี่คือ Maxpedition กระเป๋าใส่ อุปกรณ์ ซึ่งตรงนี้จะบอกว่าเป็น EDC Pocket Organizer Made in Taiwan นะครับ Maxpedition ก็เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงอยู่ยาวนานแล้วเหมือนกันนะครับ คนไทยเองบางคนอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้ แต่ว่าแบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ที่ออกแบบผลิตอุปกรณ์เกียร์นะครับ ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็น military gear หรือว่าเป็น tactical gear เนี่ยอยู่เรื่อยๆแล้ว ตัวนี้เป็นกระเป๋า ใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ สี บอกว่าเป็น Khaki นะครับ รหัสคือ ศูนย์ สอง สี่ หก เค ยู ซี พี ก็คือเป็นวัสดุที่ผลิตด้วย Cordura Nylon นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่สิ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งพัน Diner นะ หนึ่งพัน ดี ซึ่งเป็นเกรดเดียวกันกับที่ทำ อุปกรณ์เกียร์ทางทหาร อย่างเช่นซองปืนนะครับ เสื้อเกราะที่เป็นเปลือกด้านนอก แล้วก็กระเป๋าที่ใส่ อุปกรณ์ทางทหารนะครับ ผมเองก็ใช้อุปกรณ์ประเภทนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ มีอยู่ใส่ มีดบ้างปืนบ้างหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ เสื้อผ้าบ้าง ตัวกระเป๋าเองก็จะเป็นขนาดที่อยู่ใน ลักษณะที่แบบกลางฝ่ามือออกก็เต็มฝ่ามือพอดีนะครับ ด้านหน้าจะมี เวลโครนะครับติดอยู่ซึ่งสามารถจะติดเจ้าตัว ตีนตุ๊กแกนะครับ คนไทยเรียกแบบนั้น อันนี้เป็นเวลโครของเป็นกรุ๊ปนะครับ เป็นทีมที่แบบพี่เขาทำมาให้ก็คือวางลงไปแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะติด identical อย่างเช่นบางคนใช้เป็น ไอ เอฟ เอ เค นะครับ individual first aid kit นะครับ ไอ เอฟ เอ เค นะครับ ก็คือเป็นชุดปฐมพยาบาลแบบแยกนะครับ ก็จะติดว่าเป็นรูปบวก หรือว่าจะติดเป็น O positive เอ บี negative อะไรแบบนี้ เราก็สามารถที่จะติดเข้าไปได้ที่เราชอบนะครับ ชื่อก็ได้นะ ติดชื่อ แล้วก็ บริเวณด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามีช่องเป็น mesh pocket หรือว่าเป็นกระเป๋าตะข่ายนะครับ เราจะสามารถใส่ประเภทอะไรได้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ช่องที่ทำให้เรามองเห็นของข้างในนะครับ ของที่เราจะใส่ได้ อย่างเช่นหูฟัง นะครับ หยิบใช้บ่อยๆ ไม่ต้องเปิดซิปเนี่ย หูฟังหมากฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นพวกปากกาอะไรก็ใส่อยู่ข้างนี้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ มันจะระบายอากาศออกด้วยในกรณีที่บางทีมีอะไรที่แบบเลอะเปื้อนขนมอะไรเงี้ยที่ต้องเจลล้างมืออะไรเงี้ยไว้ข้างนอกนะครับ ก็ใส่ใน pocket อ่า mesh pocket ข้างหน้า หรือว่ากระเป๋าตาข่ายตรงนี้ได้ ส่วนวัสดุที่ผลิตก็จะเป็น เกรด military นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะบอกว่าเทฟลอนก็คือมีการทำทรีทเมนต์ที่เส้นใหญ่ด้วยทำให้เส้นใยมันมีความทนทานต่อการใช้งานอย่างเช่นการเสียดสีรวมถึงสภาวะอากาศนะครับ ความชื้นความร้อนอะไรแบบเนี้ยกันกันน้ำได้นิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่ง ส่วนด้านหลังนะครับ เราจะเห็นว่ามี MOLLE Gear จะเป็นช่องสำหรับใส่พวก Tek-Lok หรือว่าจะเป็นสาย belt นะครับ สายรัดใส่กับพวกเสื้อเกราะหรือว่าเป้เป็นติดกับตัวอื่นนะครับ แต่ว่ามันไม่มีสายมาให้ก็คือต้องไปซื้อ Tek-Lok มาใช้อีกทีหนึ่งนะครับ จะมัดจะรัดยังไงก็ได้ แล้วด้านบนก็จะมี handle หรือว่าหูหิ้วที่เป็นไนลอนเหมือนกัน ซึ่งก็ออกแบบมาบางทีเราจะหยิบจะคว้าเนี่ยมันลำบากก็ใช้มือจับหิ้วขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ซิปก็จะเป็นแบบเปิด ทรงกระเป๋าเนี่ยจะเป็นแบบ side open นะครับ เปิดด้านข้างแล้วก็จะเปิดได้กลางได้แบบนี้เลยนะครับ ข้างในจะมีช่องสำหรับ organize อุปกรณ์นะครับ สามารถจะยึดอุปกรณ์ได้หลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นปากกานะครับ เราใส่ปากกาก็ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้ ใช้เป็นกล่องดินสอนะครับ อุปกรณ์เกียร์แบบนี้ได้นะครับ เขาก็จะเว้นระยะมาพอดีพอดีเลยนะครับ ช่องเล็กๆก็จะเสียบปากกาหรือว่าอุปกรณ์อื่นได้ เราจะพกมีดนะครับ จะใส่มีดไปอย่างเช่น บางทีผมต้องการจะพกมีดหลายๆอันในในเจ้าตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะสอดมีดเข้าไปในช่องนะครับ จะเหน็บอย่างนี้ก็ได้นะครับ เหน็บด้านบนอย่างนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าต้องการจะเก็บ หรือว่าจะมีคัตเตอร์อะไรแบบนี้นะครับ เราจะเก็บจะก็เสียบเข้าไป ปิดก็จะอยู่ในลักษณะที่แบบแบนแบบนี้นะครับ ด้านบนก็จะเหน็บตีลังกาก็ได้นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้ก็จะนี่สมมติว่าผมเอาเจ้าตัวนี้มาเหน็บแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่ก็ใหญ่อยู่นะครับ มีดก็ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบดี หยิบใช้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็มันไม่กลิ้งไปกลิ้งมาในกระเป๋าด้วยนะครับ นี่คือตัวอย่างการใช้งานว่าแบบนี้ บางคนจะมีอาจจะมีอุปกรณ์อื่นๆ เช่น อุปกรณ์จุดไฟ อุปกรณ์แคมปิ้งอะไรแบบนี้นะครับ ไฟฉายอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ถ้าต้องการที่จะเก็บเจ้าตัวอุปกรณ์พวกนี้เข้าไปก็เพียงแต่สไลด์เข้าไปในช่องที่เขาให้มานะครับ มีหลายช่องหลายขนาดให้เลือกเลย ใช้ไฟฉายก็เก็บเหน็บไฟฉายแบบนี้ได้ มีดก็ได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีช่องกระเป๋าอีกสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น อเมซอนนะครับ ก็คือจะเป็นช่องใส่พวกกระดาษหรือว่าเป็นเอกสารแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไฟฉายก็ใส่ได้นะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ลงไป แล้วก็ด้านบนจะมีเป็น carabiner พลาสติก อันนี้จะเกี่ยวพวกกุญแจหรือว่าอะไรที่เราไม่ต้องการให้มันกระเด็นกลิ้งไปกลิ้งมาข้างใน แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องนี้ได้นะครับ กันพวกกุญแจไปบาดเบียดโดนพวกอุปกรณ์ข้างใน ด้านบนก็จะมีช่องเป็น loop ไว้เกี่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นกระเป๋าจาก Maxpedition นะครับ American Design Made in Taiwan นะครับ สังเกตดูว่าผ้าข้างในจะเป็นเคลือบทรีทเมนต์จากเทฟลอนนะครับ จากดูปองหรือยังไงนะครับ ก็จะช่วยป้องกันความชื้นและน้ำได้ประมาณนึง แต่ว่าซิปเองก็ไม่ได้ใช้ซิปกันน้ำนะครับ แล้วก็ zipper pull ก็เป็น paracord สี Khaki นะครับ ซึ่งก็จะออกแบบน้ำตาลทองๆหน่อยนะครับ นี่คือ Maxpedition นะครับ เป็น EDC อ่า EDC Pocket Organizer นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบ EDC Gear แล้วอยากจะจัดของให้เป็นระเบียบหยิบใช้ง่ายนะครับ หยิบกระเป๋าอันนี้อันเดียวก็ข้างในมีทุกอย่างที่ใช้บ่อยก็ผมถือว่าโอเคนะครับ เราเป็นขนาดที่มันแบนๆ สามารถจะสไลด์เข้าไปในเป้หรือกระเป๋าเดินทางได้ด้วยนะครับ ใช้งานสะดวกดี นี่คือ Maxpedition Legacy Series นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชม แล้วเจอกันใหม่episode หน้า ขอบคุณเจ้าของที่ส่งมาให้รีวิวนะครับ ให้ยืม แล้วเจอกันนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.